แพ้นี่เป็นเป็นลักษณะยังไงฮะผุ้มแพ้ตอนแรกๆอ่ะครับคือจะหายใจไม่ค่อยสะดวกเวลานอนก็นอนไม่ค่อยหลับครับแพ้อะไรฮะแพ้ฝุ่นพวกฝุ่นละอองละอองฝนครับครับพอดีโรงงานที่ทําอยู่เป็นโรงงานผลิตรถยนต์เพราะปกติลายนี้มันคือต้องต้องคาอมัน<ห>ทํทงานเป็นกะอยู่แล้วครับผมไหนจะทํางานหนัก ไหนจะอยู่ในที่ที่มีฝุ่นมีฝุ่นละอองมีมลพิษฝันรถยนต์อ่ะแสดงไม่ก่อนนั้นนั้นไม่เคยเป็นก่อนนั้นก็เป็นน้อยครับอ๋อเป็นแต่น้อยเป็นแต่น้อยพอมาช่วงปลายปีห้าห้าก็เริ่มผลิตรถเยอะมันก็เลยทํางานหนักด้วยทำงานหนักด้วยอยู่ในที่ที่มันจกกด้วยก็มีส่วนครับผมอ่าก็มีภูมิแพ้ครับความดันตอนนั้นเท่าไหร่ฮะความดัน ปกติแล้วคนปกติ90ถึงไม่เกินร3 0ยสอี่สิบขึ้นไปเขาบอกอาจจะจะสูงแต่ยังไม่สูงตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับคุณคอนตอนนี้ผม49่สถ้าย้อนไป2้อก็คือ4ีประมาณสี่สิบเจ็ดเข้า48เห็นบอกความดันสูงถึงความดันสูงถึงร้อยหกสิบเลยครับผมร้อยหเจ็แล้วมีอาการอะไรไหมอาการก็คือปวดหัวตึ๊บ พอไปหาหมอหมอบอกความดันสูงแล้วให้ทำยังไงครับหมอก็ให้ยามาทานอพอมารู้จักเพื่อนแนะนำบิมครับผมก็เลยสั่งเขามาสีเขียวสีชมพูอมสองสองอย่างละกล่องอแล้วก็มาทานร่วมกันเช้าสีชมพูหนึ่งแล้วก็สีเขียวหนึ่งเออครับตอนแรก ครับเริ่มแรกเลยเริ่มแรกเดี๋ยด็ดเด็ทไมถึงไม่ทานยาคุณหมอคุณหมอก็ทานควบคู่ค่มอก็ยาก็ยังทานด้วยยายาหมอก็ยังทานอยู่แต่ก็เชื่อในประสิทธิภาพของบิมก็ต้องลองเพราะอยากหายเห็นคนที่เขาใช้มาก่อนเขาบอกใช้แล้วดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงผมก็เริ่มใช้มาสูตรตอนแรกคือกินสีชมพูเม็ดหนึ่งกับสีเขียวครับผมพร้อมกันพร้อมกันแล้วตอนเย็น ตอนเย็นก็ออกกะไปก่อนจะไปก้เข้ากะ,กะก็กินเหมือนกันกินเหมือนกันครับผมเดี๋ยวผมงงแล้วอาจารย์พิเชษสูตรของอาจารย์องอาจารย์ต้องอธิบายให้ผมฟังแล้วนะ <c oughs> ทำไมลายนี้ถึงสีชมพูและสีเขียวพร้อมกันทั้งสองตัวเนี่ยมันไปลด t s 2ครับนะครับส่วนสีเขียวเนี่ยมันไปลด t s 2จากการเพิ่มเครื่องทีของ th1 แล้วก็สารเส้น t s 2หลังลงมา หลังออกมาแล้วก็ลดลงไปมากที่สุดคืออินเท์กินห้านะครับนั่นคือผลจากการใช้แคปซูลสีเขียวก็ทําให้การปูมแพ้นี่หายไป<อ>ส่วนสีชมพูมันไปลดทีสองเช่นกันนะครับ,รบก็มันก็ไปร่วมด้วยช่วยกันตรงนั้นครับแต่ถ้าจะให้ดีผมว่าสีเขียวอย่างเดียวก็ช่วยได้แล้วผ่านมาสองปีครับผมทุกวันนี้ยังบิมอยู่ก็ทานอยู่สีเขียวอื คือแคปซูลก่อนนอนเม็ดหนึ่งก่อนไปทำงานเช้าเม็ดหนึ่งก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทิ้งครับผมแล้วภูมิแพ้เป็นยังไงบ้างฮะภูมิแพ้ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่เป็นเลยครับโอ้เยี่ยมยอดแล้วความดันความดันปกติครับอ้าวละทุกวันนี้แข็งแรงดีแล้วข้อมูลในสัตั์ที่เสุดน,นะครับพบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะยิง่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TS2 มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทึมให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิด้วยทั้งหลายแคปซูลของเรานะสามารถที่จะเพิ่ม TS1 และ Tregulator โดยเพิ่มถึง2เท่าในเวลาเพียง15วันหากใช้วันละ4แคปซูลทั้ง2ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TS2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับเทียสองกับสูงภาวะปกติอาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับวิธีการใช้ก็คือใช้ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้า1นึ่งแคปซูลก่อนนอน1นึ่งแคปซูลอาการก็จะดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้า2องแคปซูลก่อนนอน2องแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกันหากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้า2องแคปซูลก่อนนอนแล้ว7วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแพ้แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น6กแคปซูลต่อวันนะครับสอสัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ